ตื่นเช้ามากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ไม่ได้ไปที่ไหนเนาะค่ะก็อยู่แต่แค่สระว่ายน้ำเนาะค่ะบรรยากาศที่สระว่ายน้ำพูนก็เหลียวเห็นทะเลนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันประมาณจักอ่านเกือบจะสิบโมงแล้วล่ะค่ะสิบโมงกว่าๆเนาะค่ะแดดมันมีแต่ว่าอากาศมันก็เย็นอยู่กับน้ำเนาะค่ะอยู่กับน้ำกับทาพี่น้องค่ะพ่นน้ำจุดๆจี๊ดๆวิไลกันนึกว่าวิไลอยู่ประเทศสิงคโปร์โอ้โหนี่ไม่ใช่นะคะนี่เมืองไทยบ้านเราที่บ้านกูดเองค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้อยู่ประเทศสิงคโปร์เด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นมีหุ่นขึ้นอยู่สิงคโปร์สิงคโปร์ไม่ใช่สิงคโปร์แอร์ไลน์แต่ไทยแอร์ไลน์ค่ะพี่น้องช่วงนี้วิไลถึงบอกว่าวิไลบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอบ่แม่นช่วงนี้วิไลบ่ได้พาเที่ยวไสเด้อค่ะพาเล่นน้ำพาว่ายน้ำอยู่เลาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะเล่นน้ำอยู่ที่นี่แหละค่ะทุกวี่ทุกวันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะกำลังตอบคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนนะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะพี่น้องคะวิไลก็ไม่ค่อยได้พาไปไหนหรอกเนาะเพราะว่าอ่าวิไลกับพ่อใหญ่มาที่เกาะอ่า <laughs> เกาะว่าจันว่ามาที่บ้านกรูดเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเกาะกูดนะคะมาที่บ้านกรูดเนาะค่ะมาอ่าที่จริงความตั้งใจของเราพ่อใหญ่เราก็มักอยู่ว่าพ่อใหญ่เราชอบพ่อใหญ่เรามักกับบ้านกูดว่ามันเงียบสงบธรรมชาติมันสะอาดสะอ้านแล้วหาดมันหาดมันแบบว่าหาดสวยอะพี่น้องคะตอนเช้าๆน้ำทะเลก็คลื่นไม่ใหญ่แล้วก็ถึงว่ามันร้อนแต่ว่ายามเฮาลงไปในทะเลน่ะมันความเย็นเนาะความเย็นของน้ำทะเลความชุ่มชื่นความชุ่มฉ่ำของน้ำทะเลมันเฮ็ดให้ร้อนบ่มันก็บ่ร้อนดอกค่ะพี่น้องคะมันก็ไม่ได้ร้อนมากมายเนาะค่ะเนาะถ้าถามว่าถ้าเราร้อนเราก็ใส่หมวกซะถ้ามันแดดจ้าเราก็ใส่แว่นตากันแดดถ้าอันนี้บ่แม่นแว่นตากันแดดเด้ค่ะ <laughs> เราก็ลงไปเล่นได้แล้วทีนี้บรรยากาศตอนเช้ามันก็จะโล่งเนาะค่ะพี่น้องคะบรรยากาศตอนเช้ามันก็โล่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหาดมันสะอาดค่ะพี่น้องคะบ้านกูดแล้วอย่างหนึ่งมันไม่มีคือคือเอาง่ายๆมันสะอาดแล้วอีกอย่างหนึ่งขนาดเนาะขนาดแบบว่าน้ำทรายนะยังมีหอยนะคะอ่าที่วิไลถ่ายคลิปให้เบิ่งงวดก่อนเนาะที่วิไลมางวดก่อนก็คือว่าอ่าคนที่คนคนพื้นที่คนท้องถิ่นน่ะเขาเจ้ามายามมื้อแลงเขาเจ้าก็สิมีอ่าทัพพีนะคะหรือทัพพีมีช้อนมีอิหยังมาขูดขูดขูดน้ำทรายค่อยๆขูดไปนิดๆนิดๆๆมันก็จะมีหอยตัวน้อยๆนะเขาเอิ้นหอยอิหยังก็บ่รู้แต่ว่าแต่ว่าเอาไปทำอาหารได้เนาะค่ะวิไลก็ยังว่ามื้อมื้อวิไลสิกลับนี่วิไลสิไปคั่วหอย <laughs> ไปขัวหอยทะเลเนาะค่ะ แต่บ่แน่ดอกแต่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้วิไลพักอยู่ตรงนี้ พักอยู่ที่รีสอร์ทอันนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยววิไลสิขึ้นชื่อให้เบิ่งพักอยู่รีสอร์ทนี่แต่ว่ามันมันเป็นเขตที่ชุมชนเยอะ มันก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่หลายสู้ตรงที่อ่ารีสอร์ทเก่าที่วิไลอั่นที่วิไลพักแต่กี้เนาะค่ะ อันนั้นมันสวนบ้านกูดรีสอร์ทมันจะห่างออกไปจากผู้คนหน่อยหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นเขตชุมชนแล้วก็คนเยอะอีกอย่างหนึ่งเขาก็มาเล่นตรงนี้เขาหาดูเนาะค่ะ ตรงนั้นมันหลายอีหลีวิไลกวดๆเบิ่งแล้วว่าวิไลบอกพ่อใหญ่ว่าก่อนจะกลับ เพราะว่า อ่ายามมื้อแลงวิไลบอกว่ายามมื้อแลงฉันสิไปก่อนฉันสิไปขัวหอย <laughs> ไปขัวหอยทะเลสิไปขัวหอยซะก่อนแล้วก็สิใส่ขวด ใส่ขวดแล้วก็สิเอากลับไป เพราะว่าจะไปแวะรับลูกชายที่จังหวัดนนทบุรีเนาะค่ะบ่ไปบ่อวินแล้ว เพราะว่าลูกชายบอกว่าแม่ถ้าขับไปบ่อวินมันไกลพ่อใหญ่เลาก็สิเมื่อยพอดีก็ลูกชายก็มาอ่าที่บ้านญาติอยู่จังหวัดนนทบุรีมารอท่าอยู่หั้นเนาะค่ะแล้วเขาก็มาอ่าเบิ่งงานมาเฮ็ดงานอยู่หั้นเนาะค่ะมาเฮ็ดงานอยู่หั้นเบิ่งงานอยู่หั้นแล้วก็ก็เลยถือว่าให้แม่ไปรับอยู่พู้นเลยเนาะค่ะ ที่นี่ช่วงนี้ช่วงมาที่เกาะกูด โอ๊ย อีกแล้วพี่น้องคะสงสัยสิได้ไปเกาะกูดอีหลีล่ะ ช่วงที่อยู่บ้านกูดนี่นะคะ ช่วงนี้ที่มาครั้งที่สองในระยะเวลาช่วงเวลากันแต่มาครั้งที่สองก็คือว่าครั้งก่อนวิไลมาวิไลก็เลยไปที่เขาสกไปที่สุราษฎร์เนาะค่ะไปไปเขาสกไปที่เขื่อนราชประภา แล้วก็กลับมาที่ชุมพรแล้วก็มาแวะที่นี่ เพราะว่ามีพี่ที่ว่า <laughs> คนกวนบางคนกวนบางคนกวนบางคนกวน <laughs> ไอ้มัน <laughs> บางคนกวนบางคนกวน อ่า เพราะว่า พี่คนที่ว่าเพิ่นมีแฟนคนอังกฤษน่ะค่ะ แล้วก็รู้จักกับวิไลบ่ได้คุยกันแต่ทางในโทรศัพท์พ้อกันก็คุยกันใน อ่า โทรศัพท์มีแต่คุยมีแต่เว้ากันบ่ได้อ่า สิเบิ่งว่าเลาสิมาอีกบ่เลาไปทางพู้นบ่ได้อ่าพ้อกันเก้าปีเนาะค่ะ เป็นเป็นพี่ที่แบบว่าครั้งแรกที่วิไลเจอเพิ่นวิไลก็ holiday กับแฟนเก่าแล้วก็ได้เจอเพิ่นบัดนี้พอดีกับอ่าวิไลตัดสินใจคุยกับแฟนเก่าว่าเราจบกันเราเลิกกันเท่านี้เนาะบัดนี้วิไลก็จะเดินทางมาขึ้นเครื่องที่สนามบินเนาะค่ะเนาะที่สุวรรณภูมิพี่เขาก็เลยว่าพอดีเจอกันแล้วบัดพี่เขาเลยว่าอ้าวไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปกับพี่ก็ได้ พี่ก็จะขับรถกลับจังหวัดนนท์เหมือนกัน ก็เลยรู้จักกันมาก็เลยเป็นพี่เป็นน้องกันมาเนาะค่ะตั้งตั้งแต่บัดนั้น <laughs> ก็เลยได้รู้จักกันตั้งแต่บัดนั้น แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่ามีแต่ว่าโทรกันทาง Messenger คุยกันทาง Messenger แล้วจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะอ่า คนไทยเราเนาะไปไหนมาไหนก็ถ้าเรามีอัธยาศัยดีต่อกัน หรือว่าเรามีอ่าเขาเอิ้นหยังกะ เรามีความที่แบบว่าไม่กระด้างกระเดื่องไม่ไม่ไม่ทำตัวเลิศเลอ perfect ต่อใครเขาหรือว่าไม่ทำตัวที่แบบว่า อ่า ไม่น่าคบจั่งซี้นะ ถ้าถ้าเราทำตัวหรือว่าเทาถ้าถ้าเราทำตัวหรือถ้าเราเฮ็ดตัวหรือว่าถ้าเราแบบว่า อ่า มีอัธยาศัย <laughs> ต่อผู้คน <laughs> ที่ดี เกนุก <laughs> ไปไงมาก <laughs> เฮาก็เฮาก็มีเพื่อนมากมายมีเพื่อนไปหลากหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะวิไลกะจี อันนี้ <laughs> เฮาก็ที่ไปแล้ว <laughs> นึกว่าสิมากวนอยู่เนาะ ก็หลังจากที่ว่าเที่ยวตะล่อนตะล่อนพ่อใหญ่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบอ่าเอ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เท่ามื้อนี้เนาะค่ะเราก็เที่ยวตะลอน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 กันไปทางตะวันออกเนาะค่ะไปเกาะช้างไประยองไปพัทยาไปหาดจอมเทียนไปบ่อวินเราก็มาบ้านกูดโอ้ยมาหัวหินก่อนนะคะมาระยองมาหัวหินหัวหินแล้วก็มาอ่า บ้านกูดเนาะค่ะเนาะที่บ้านกูดนี่แหละค่ะจากบ้านกูดเราก็ไปที่ เขื่อนรัชประภาสุราษฎร์ธานีจากสุราษฎร์ธานีเราก็ย้อนกลับมาที่ชุมพรจากชุมพรเราก็ย้อนกลับมาที่บ้านกูดอีกนะคะเนาะจริงๆก็สิพักหัวหินอีกแต่ว่าเรามาดูแล้วดูว่ามันก็จะใกล้เทศกาลเนาะค่ะพี่น้องคะมันก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้วเพราะว่าสงกรานต์อีกอย่างหนึ่งวันหยุดมันก็หยุดหลายวันเนาะค่ะเนาะวิไลคิดว่ามันต้องแบบว่าความความที่ว่าหยุดยาวเนาะอ่าสงกรานต์มันก็ตรงกับอันเสาร์อาทิตย์ติค่ะมันตรงกับเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีวันนักขัตฤกษ์อ่าเป็นวันชดเชยเนาะค่ะเขาเอิ้นวันชดเชยเนาะมันก็สิมีวันชดเชยเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นมื้อสองมื้อวิไลก็เลยว่าเออไปเฮาไปเฮาไปก่อนเถอะเฒ่าว่าซั่นดอกถ้าอ่าเจ้าเบื่อมันบ่มีสระอยู่เรือนบ่มีอยู่เรือนบ่มีสระว่ายน้ำมีแต่อ่างน้อยๆอาบน้ำก็อาบน้ำใส่ยางเนาะค่ะ <laughs> พ่อใหญ่ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็พ่อใหญ่ก็สิพักเล่นอยู่ขอนแก่นก่อนจัก สองสาม มื้อแล้วก็จั่งเมือบ้านเพราะว่าอ่ารีแลกซ์เล่นน้ำเล่นหยังอยู่สระว่ายน้ำอยู่โรงแรมประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเลาะๆสิใกล้มื้อสงกรานต์ก็จั่งสิเข้าบ้านจั่งซี้นะคะพี่น้องคะก็สิแวะอยู่ขอนแก่นซะก่อนแล้วก็เพราะว่าขอนแก่นหม้องโรงแรมมันก็มีสระว่ายน้ำเนาะพ่อใหญ่เลาก็มักอยู่กับข้างสระแล้วอ่านหนังสือแล้วก็ว่ายน้ำเล่นประมาณนั้นล่ะค่ะแต่ว่าวิไลขอบอกหนึ่งนะคะพี่น้องคะ งามบรรยากาศดีหนึ่งที่วิไลไปเนาะที่อ่าเขื่อนรัชประภาเนาะเขื่อนรัชประภาถ้าพี่น้องไปพี่น้องแบบว่า ขอบอกเด้อความงามอีหลีความงามน้ำนี่สีใสเขียวมรกตเนาะค่ะแล้วมันก็มีหม้องหลายหม้องหลายจุดที่จะให้เราเที่ยวแล้วก็มาที่อ่า ชุมพรหรือมาที่อ่า ทุ่งวัวแล่นนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าทุ่งวัวแล่นอย่างหนึ่งเด้อวิไลบ่ได้ฉีดยากันยุงวิไลบ่ได้หยังวิไลเป็นคนแพ้อ่าลิ้นทะเลเนาะค่ะหินน่ะภาษาบ้านเฮาเอิ้นหินน่ะนะหินทะเลน่ะหินน้อยๆที่ <laughs> ที่มันกัดน่ะมันบ่คือยุงเด้ค่ะถ้ายุงมันกัดถ้ายุงมันกัดแป๊บเดียวมันก็หายไปมันก็หายไปมันแต่ว่าอันตัวลิ้นทะเลนั่นอันหินทะเลยามมื้อแลงมันสิมียามมื้อแลงเนาะถ้ามันกัดนี่ ตรงที่เฮาถูกกัดนี่มันสิเป็นมันสิเป็นไตๆเป็นแข็งๆเป็นด่านๆนำขาวิไลนี่เต็มอยู่ค่ะ พ่อใหญ่บ่ค่อยมีเพราะพ่อใหญ่เลาฉีดอันยากันยุงแต่วิไลบ่มักฉีดยากันยุง ของวิไลน่ะเต็มขาเลยค่ะเพราะว่า แบบว่ามันสิเป็นแข็งๆด้านๆมันบ่คือยุงยุงกัดแล้วมันก็หายมันก็บ่เป็นนั่นแต่อันโตอันนี้กัดแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นอันขึ้นน้ำเหลืองออกมาน้อยๆนั่นน่ะเป็นน้อยเดียวใสๆนะคะพี่น้องคะเป็นที่ตรงที่มันกัดตรงจุดกลางล่ะค่ะ แต่ว่าตั้งแต่เที่ยวมาไปทะเลหันทะเลนี่ไปหม้องใดก็บ่พ้อแล้ววิไลไปพ้ออยู่อ่าชุมพรล่ะค่ะไปพ้ออยู่อ่าทุ่งวัวแล่นน่ะค่ะเพราะว่านั่งอยู่หาดจนมืดจนค่ำเนาะพี่น้องคะแล้วมานี่ก็ธรรมดาเนาะบ่ค่อยมี นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ที่อ่า บ้านอยู่มหาสารคามเด้อค่ะวิไลบ่ค่อยได้พาไปเที่ยวไสเด้อค่ะช่วงนี้มาครั้งนี้เราก็จะมาอ่าส่วนมากก็สินั่งคุยกับพี่เขาเพราะว่าบ่ได้กันบ่ได้เจอกันเก้าปีเนาะค่ะพ่อใหญ่บอกว่าอุ๊ยมื้อวาน <laughs> มื้อวานนั่งคุยกันมาฮอดมื้อแรกมื้อสองนั่งคุยกันนั่งหมดมื้อหมดเว็นคุยกันจิปาถะล่ะค่ะผู้หญิงเนาะค่ะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งบ่ได้พ้อกันโดนก็นั่งคุยกันนั่งจนพ่อใหญ่บอกว่าคุยอิหยังกะดอกกะเดี่ยเอายามเจ้าคุยนำคนบ้านเจ้าเจ้าคุยเจ้าคุยบ่หยุดบ่เนาะข้อยก็คุยคือกันว่าซั่นก็วิไลก็เว้านำพ่อใหญ่จั่งซี้ล่ะค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องขา วิไลก็ขอบคุณนะคะวิไลก็ขอบคุณสุผู้สุคนขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะติดตามรับชมทุกคลิปทุกที่ที่วิไลไปเป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่เนาะค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง สี่พัน เนาะค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วิไลแม็กกับบ่มีมื้อนี้คือกันเนาะค่ะเนาะ อ่าช่องที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแม้จะไม่แบบว่ามากมายแต่ก็อ่าไต่ระดับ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 ขึ้นมาเรื่อยๆกับเพราะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะเพราะพ่อแม่พี่น้องมาอ่าให้ความเมตตาดูแลเอ้ยเนาะก็ดูแลนั่นแหละให้ความเมตตาให้ความเมตตาแล้วก็ติดตามรับชมทุกทริปทุกที่ที่วิไลไปเที่ยวทุกที่ไปทุกที่ไปกับวิไลไปเป็นกำลังใจให้วิไลทุกที่ทุกหม่องนะคะพี่น้องคะวิไลให้สัญญาแล้วจะพาไปเที่ยวยุโรปนะคะพี่น้องเนาะเอาละค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมานั่งเว้าเม้ามอยนะคะช่วงนี้บ่ได้เที่ยวนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนเด้อค่ะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วค่อยมาเว้ากันใหม่คุยกันใหม่นะคะ จุ๊บๆพ่อใหญ่ลงไปว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวมาเดินป่วน <laughs>